ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่ใน map Rogue Demon โอเค ก็นี่ก็เป็น map ดาบพิฆาตอสูรที่ดีที่สุดใน Roblox แล้วมั้งผมว่า เอฟเฟกต์อลังการมากเลยนะ แต่ละตัว แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว map นี้นะครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันเลย map นี้ก็อยู่ในแนว อาร์ พี จี เลยนะ อาร์ พี จี ของแท้เลย เป็นแนว อาร์ พี จี ที่ทุกคนก็เลือกได้ทุกตัวนะ ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะท่านผู้ชม อยากเล่นตัวไหนก็เลือกได้เลยนะครับ และ map นี้ยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการฟันที่เป็นเหมือนความจริงนะ เออ เหมือนความจริงแบบฟันแล้วมันสะทบกันอะแล้วมีสะเก็ดไฟด้วย เออ มันดีตรงนี้แหละนะครับ แบบนี้ มันสมจริงครับ อืม ใครที่ชอบแบบพิฆาตอสูรก็น่าจะชอบแบบนี้เลยมั้ง วันนี้ผมก็แต่งเป็นทันจิโร่ด้วย เพื่อจะได้ให้มันสมกับแบบนี้นะ โอ้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็จะมีคำพูดด้วยนะ นี่เพลงหายไปแล้ว มันชอบบั๊กนะท่านผู้ชม เพลงมันชอบหาย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอะไร เออไม่โดน ulti ไม่โดน ulti ของถ้า ulti ไม่โดนนี่เดี๋ยวเกมนี้นะครับ ความอันนั้นอะที่แบบมันอะไรนะ เออแบบเนี่ยข้อที่ผมไม่ชอบนะ เวลา ulti ไม่โดนอะแล้วดู cooldown ulti สิครับ เก้าสิบวิอ่ะคิดดู ก็คลิปนี้ก็น่าจะรีวิวเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย